สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็เดี๋ยวเช้าวันอังคารวันนี้นะครับ ก็จะมีคลิปมาให้ดูเป็นกรณีศึกษานะครับว่า ในการที่เราเอารถของเราเนี่ยนะครับ ไปให้ช่างหรือให้ร้านเนี่ยเขา service ให้เนี่ย บางทีทางร้านเนี่ยเขาทำงานของเขาสำเร็จลุล่วงนะครับ แต่ความปลอดภัยและความถูกต้องเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นนะฮะ คันนี้เป็นรถของลูกศิษย์ต่างแผนกเมื่อวานเนี่ยคือเขาให้มาดูรถในเบื้องต้น นะแล้วเช้าวันเนี้ยเขาก็บอกว่าเขาขับรถมาเนี่ยรถเขามีเสียงดังแปลกๆเสียงดังแพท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 คือครูกับโจก็ไปดูแล้วนะครับคอท่อมันขาดคอท่อมันรั่วนะครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็บอกให้ครูเนี่ยช่วยเปลี่ยนผ้าเบรกหลังให้หน่อยนะครูก็ถามว่าทำไมถึงจะให้เปลี่ยนผ้าเบรกหลังเขาบอกว่าเบรกหลังเนี่ยมันลึกมาก นะครับ ครูก็เลยเดินมาดูนะครับเพราะว่าไม่ได้บอกว่าจะเปลี่ยนแล้วคือครูเปลี่ยนเลยคือครูต้องเดินมาดูก่อน เดี๋ยวตรงเช้านี้มันจะย้อนแสงมันจะมืดๆนิดนึง พอครูเดินมาดูที่รถของเขานะครับหนึ่งคืออะไรไหมครับ ขาเบรกหลังเนี่ยหรือที่เราเรียกกันติดปากว่ามือลิงเนี่ย มันไม่ใช่ของ Honda มันเป็นของยามาฮ่า ตรงเนี้ยจะเจอบ่อยนะครับไปเปลี่ยนของลูกค้าแล้วของต่างค่ายต่างรุ่นมาใส่ให้แต่ถามเบรกได้ไหมมันเบรกได้ครับ แต่ท่านผู้ชมดูต่อนะครับ ปกตินะถ้าเป็นของ Honda เนี่ยนะครับเวลาเราเปลี่ยนใหม่ไอ้ก้านเบรกอันเนี้ยมันจะต้องขนาน แต่ปรากฏว่าพอของยามาฮ่ามาใส่ไอ้ตรงจุดเนี่ยที่ใส่หมอนเบรกตัวเนี้ย มันขยับออก พอมันขยับออกเท่ากับว่าก้านเบรกเนี่ยปกติก้านเบรกต้องอยู่อย่างนี้ทีนี้กลายเป็นก้านเบรกอยู่อย่างนี้ มันส่งผลต่อแรงที่มากระทำนะครับถ้าคุณมีหลักวิศวกรรมศาสตร์คุณจะรู้ว่าแรงที่กระทำเนี่ยมันเปลี่ยนไป จากนั้นพอก้านเบรกเนี่ยมันเอียงออกปุ๊บก้านเบรกนี่ทำไมครับมันจะมาถูกับสปริงหลังกลับอยู่ใต้นี้ท่านผู้ชมไม่เห็น เพราะฉะนั้นเวลาท่านเหยียบเบรกไอ้ก้านเบรกก็จะไปถูกับสปริงจิ๊จ๊าดจิ๊จ๊าดมีความฝืดมีเสียงเกิดขึ้น เสร็จแล้วดูต่อนะครับ อันนี้ยืนยันนะครูกับโจมาดูแล้วเจ้าของเขาก็ดูอยู่เนี่ย ไอหางปลาตัวเนี้ยหรือน็อตปรับตั้งเบรกเนี่ยขันเข้าไปกับก้านเบรกเนี่ยไม่น่าจะเกิน3เกลียว เดี๋ยวครูจะเอาเวอร์เนียวัดให้ดูนะฮะเมื่อกี้คือครูก็วัดกับโจแล้วให้เจ้าของเขาดูไปละ เดี๋ยวครูจะวัดลึกให้ดูนะฮะใช้ก้านวัดลึกดูนะครับ เนี่ยตรงส่วนที่มันไม่มีเกลียวเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยตรงส่วนที่มันไม่มีเกลียวเนี่ยเข้าไปเดี๋ยวครูดูนะ8 มิลลิเมตร นะฮะส่วนที่ไม่มีเกลียว8 มิลเท่าว่ามันมีเกลียวเนี่ยกับก้านเบรกอยู่แค่ประมาณสัก2เกลียว3เกลียว จากนั้นให้ดูต่อนะครับ ตรงเนี้ยมันจะมีลูกยาง ซึ่งลูกยางเนี่ยในรถ Honda เนี่ยบางรุ่นลูกยางก็อยู่ข้างในบางรุ่นลูกยางก็อยู่ข้างนอก อันนี้ท่านไปว่าเอาที่หน้างานแต่ละยุคนะก็ว่ากันไปแต่คือต้องมีลูกยาง ปรากฏว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่ลูกยางของมันนะครับ เขาเอายางอะไรก็ไม่รู้มายัดใส่ไว้ให้ก็โอเคครับนะไม่เป็นไรฮะก็คือแทนลูกยางไป เคลียร์นะ นะฮะให้ดูนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความปลอดภัย ในกรณีถ้าสมมุติว่าไอตัวหางปลาตัวเนี้ย นะปกติครูบอกแล้วว่ามันจะต้องโผล่เกลียวแกนออกมาเนี่ยอย่างน้อยเบื้องต้นก่อนคือ10 มิลหรือ1 เซน แต่อันเนี้ยมันไม่ได้โผล่มาเลย แล้วสมมุติว่ามันกินเกลียวหางปลาตัวนี้เข้าไปแค่3เกลียว แล้วรถคันนี้มันเป็นรถเก่าเบรกหน้าก็ตื้อๆทื่อๆเบรกไม่อยู่นิสัยคนไทยส่วนใหญ่ก็นิยมใช้เบรกไหนเป็นหลักครับเบรกหลังแล้วเกิดรถคันนี้ท่านขับมาเร็วๆเนี่ยแล้วเกิดมีหมาวิ่งตัดหน้าท่านเหยียบเบรกหลังเต็มที่เลย ไอหางปลาตัวเนี้ยเกลียวมันทำไมครับลูดหลุด ท่านก็ลองคิดเอาเองนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นะอันตรายนะครับส่งงานอย่างนี้มาให้ลูกค้าของคุณเนี่ย โอเคนะเดี๋ยวครูจะหยุดวิดีโอนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาลองดูว่าถ้าครูถอดมาแล้วมาเช็คเนี่ยมันกินเกลียวกี่เกลียว เนี่ย นะเอียงนะฮะมันไม่ได้ขนานกับอาร์มแล้วนะครับมันเอียงออกไปทางขวาไปทางท่อแล้วก็ไปถูกับไอตัวเนี่ยสปริงลังอันนี้กลับ นะครับทีนี้ก่อนที่ครูจะไปให้ดูไอ้ตรงหางปลาตั้งเบรกเนี่ยนะครับตั้งเบรกนะตรงนี้นะ เดี๋ยวมาดูนะ เขาบอกพิกัดร้านครูมาแล้วล่ะท่านดูนะฮะ ตัวหางปลาตั้งโซ่ฝั่งซ้ายก็ใส่กลับด้าน เนี่ยหางปลาตั้งโซ่ไอ้ตรงเนี้ยแอนเบี้ยวไปเลยนะครับ ข้างขวาก็ใส่กลับด้าน นะฮะ ครูถามร้านนะว่าร้านตรงไหนเขาบอกร้านที่มีป้ายเขียวๆอ่ะคือครูรู้เลยร้านป้ายเขียวๆคือร้านของใครยังไงนะครับ นี่ระดับร้านทำมานะครับยังพลาดขนาดนี้เลยนะฮะ ขอหยุดวิดีโอนะเดี๋ยวครูจะเอาไม่ต้องหยุดดีกว่าครูถอดให้ดูเลย สนิมกินนะเดี๋ยวขอรบกวนโจขอปากผสมเบอร์14นะครับกลับมารับชมกันต่อนะครับทีนี้นะครับคือครูมาวัดความยาวของเกลียวเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่าวัดได้ความยาวเกลียวเนี่ยตลอดไอหางปลาตั้งโซ่เนี่ยคือวัดได้12มิลลิเมตร แต่เมื่อกี้เนี่ยตอนวัดที่ตัวช่วงว่างๆเนี่ยคือเท่าไหร่ครับ8มิลลิเมตรเท่ากับว่ามันมีเกลียวเนี่ยเข้ามาเกาะกับไอ้แกนเบรกตัวเนี้ยแค่4มิลลิเมตรไม่เกิน5เกลียว <laughs> เสร็จแล้วดูต่อนะครับ รถคันนี้ครูก็บอกโจก็บอกลูกศิษย์ที่ต่างแผนกเนี่ยท่านดูที่ดุมล้อเป็นไงครับเนี่ย สองข้างนี่ดุมด่างไปหมดเลยใช่ป่ะครับ อะไรครับเนี่ยร้อยซี่ลวดยังสานซี่ลวดผิดเลยครับ จริงๆถ้าเปิดร้านนะครับไองานพวกเนี้ยมันคืองานเบสิกงานพื้นฐานมันเป็นงานที่คนเป็นช่างคือควรจะต้องทำไมครับแม่นและเป๊ะเนี่ย เขาร้อยผิดพอร้อยผิดมันจะบังคับให้สานผิดเนี่ยแล้วดูมันจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยด่าง นี่ฝั่งขวานะด่างอ่ะโจมาฝั่งซ้ายครับ เนี่ย ฝั่งซ้ายเป็นไงฮะเนี่ยดุมก็ด่างเหมือนกันเห็นไหมครับเนี่ยจะเป็นรอยเนี่ย <laughs> โอเคนะข้างหน้าไปดูข้างหน้าข้างหน้าเขาเพิ่งขึ้นซีลวดมาใหม่ข้างหน้า ล้อหน้าฝั่งนี้ถูกนะครับนี่ล้อหน้าฝั่งนี้ถูก ดูอีกฝั่งหนึ่งยังใหม่ๆอยู่ข้างหน้านี่ทำไมครับถูกนะแต่ข้างหลังผิด ยางก็ทำไมครับแตกลายงาหมดแล้วทั้งล้อหน้าล้อหลังวันนั้นคือครูก็แจ้งเข้าไปว่าเดี๋ยววันนี้ครู service ถ้าเบรกหลังก็เปลี่ยนยางนอกล้อหลังให้ก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงท่อไอเสียมันรั่ว พอท่อมันขาด นะครับพอท่อมันขาด แล้วก็รบกวนโจมาฝั่งนี้หน่อยครับ หรือฝั่งนู้นจะได้เห็นไปตรงคาร์บูเรเตอร์ เนี่ยคาร์บูเรเตอร์เท่าที่ครูดูเบื้องต้นเนี่ยก็ผ่านการล้างมานะครับแล้วก็เอาปะเก็นเหลวหรือกาวเนี่ยทำไมครับเนี่ย พอกมาหนาเตอะเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้ว่า เวลาเรารถเข้าไปรับ service ที่ร้านเนี่ย หรือเขาจะเป็นช่างเปิดอยู่ตามบ้านอะไรก็แล้วแต่ เวลาเรารับรถกลับมาเนี่ยมาตรวจสอบด้วยนะครับ เพราะในกรณีอย่างนี้งานมันทำมามันไม่มีมาตรฐานนะครับ แล้วความเสี่ยงก็จะตกอยู่กับใครครับ
คนใช้งาน
คนใช้รถเจ้าของรถนะ ลูกเมียสามีท่านญาติพ่อแม่พี่น้องใครใครก็รักใช่ป่ะครับ แล้วได้รถสภาพอย่างนี้กลับมาเวลามันขับขี่แล้วเกิดอุบัติเหตุเนี่ย ไอ้ช่างหรือร้านที่ทำมาแบบนี้มารับผิดชอบให้ไหมครับ ไม่มารับผิดชอบนะไม่ใช่ว่าไอ้ช่างเนี่ยคือใครอยากจะเป็นก็เป็นได้ แต่ผลงานที่ทำเนี่ยมันแตกต่างกันเลยแต่ละร้านแต่ละคน ครูก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ